มันเห็นที่นอนไหมเนี่ย
ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกเพราะมันเห็นแค่นี้ แค่นี้กล้องระยะมันไม่ได้กว้างมากแค่นี้
โอ้ย
อุปกรณ์ป้องแป้งมาก
ก็ให้เขารู้เลยไง
อุปกรณ์ผมนะคือป้องแป้ง
ให้เขารู้เลยว่า ทำได้เท่านี้แหละเรามีแค่นี้ศักยภาพเราอะ
แม้จะเซลฟี่ก็ไม่มีนะบอกเลย
ทำได้เท่านี้
มันได้แค่นี้จริงๆ
กำลังไม่มี
พยายามแล้ว
ดราม่าไปเลย บ้านมันมีที่อยู่ของตัวเองอะไรมันมีของตัวเองสักอย่างนึงจะอะไรกันนักหนา
สวัสดีครับ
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 ครับสวัสดีครับ กล้องเป็นแนวนอนได้ไหมครับ
กล้องเป็นแนวนอนได้ไหมถ้ากล้องเป็นแนวนอนมันจะกินพื้นที่บ้านนะครับคือมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะ คือฝั่งผมอะอาจจะนอนได้
ครับ
คือฝั่งผมอาจจะนอนได้ครับผมแต่ถ้าผมสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านการเสนอ เป็นตัวเนี้ยครับก็จะติดในส่วนของบ้านของที่อยู่อะครับ
ผมปรึกษาอย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมสนทนาแล้วผมมีภาพ insert อยู่อะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ
ตรงนี้เวลาออกอากาศแล้วมันจะดู drop ไปหน่อยครับมันจะดูมืดขอเข้าหน้าอย่างเดียวแล้วทางผู้กำกับก็จะสวิตช์เอาได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ครับซึ่งตัวนี้ทางรายการมีเหรอ
พี่มีกี่อันนะครับอันเนี้ย
ผมมีอันเดียวแต่ว่าผมอันนี้ผมส่งไฟล์ให้ได้ไหมคือไฟล์อะผมมีแต่ว่าผมไม่ได้ควบคุมเองก็เลยไม่ได้ส่งไม่กล้าส่งให้
มันเป็นเทคแค่กระดาษหน้าเทคอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นไฟล์ของที่เป็นไฟล์ของ ของ PowerPoint ครับ
อ๋อ PowerPoint กี่เพจนะครับ
ทั้งหมด27เพจครับ
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมชวนคุยไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรามีภาพ insert ประกอบ
ได้ครับ
ขอเป็นกันนะครับ
ได้ครับได้
ครับงั้นขอเป็นแนวนอนเนาะ
ได้ครับแล้วก็เป็นทางฝั่งหน้าผมเนาะ
โอเคเช็คกล้องให้ผมนิดนึงได้ไหมครับมันดูฟุ้ง
ผม เออปัจจุบันผมก็ไม่ได้ปิด ไม่ได้เปิดตัวอันนี้นะ ได้ไหมครับ
ๆมาเช็ดเลนส์กล้องให้ผมนิดนึงได้ไหมครับ
สักครู่นะครับ
ครับ
ได้ไหมครับผม
โอเคครับขยับซ้ายมือนิดนึงได้ไหมฮะ โอเคโอเคครับเอพร้อมครับ เราคุยกันเองนะครับ15 นาทีโดยประมาณสบายๆครับ
ได้ครับ
ครับผมเอพร้อมครับลุย
ครับ
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้พบกับผมเกรียงไกรของจันเทพในประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมครับจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกนี้นะครับหนักหน่วงจริงๆทุกคนทุกสาขาอาชีพได้รับผลกระทบหมดเลยนะครับรวมถึงน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาด้วยที่ไปกู้ยืมเงินนะครับจากกยศ.เขาออกมาเรียกร้องครับว่ากยศ.เนี่ยจะช่วยเขาได้อย่างไรบ้างพักได้หมดเลยไหมเงินต้นดอกเบี้ยช่วงนี้ก่อนช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่วนข้อเรียกร้องนี้เขาผลักดันกันขนาดไหนครับวันนี้ผมจะร่วมพูดคุยกับคุณ seeharach sriwilaimak นะครับตัวแทนสหภาพลูกหนี้ของกยศ.ผ่าน video conference นะครับตอนนี้อยู่กับผมนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องเรียนถามเลยครับปัจจุบันเนี่ยคนที่เข้าไปกู้ยืมเงินจากกยศ.ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยมีเยอะขนาดไหนครับ
โอ้จริงๆแล้วมีเยอะมากครับในส่วนของจำนวนผู้กู้กยศทั้งหมดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าในกลุ่มที่ผมทำการเรียกร้องให้อยู่เนี่ยมีจำนวน 2.2 ล้านคนครับ
แหมหลายคนคิดว่าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะฮะ
หลักล้านครับ 2.2 ล้านครับถ้าจะเอาให้เป๊ะๆคือ 2.13 ล้านครับ
ครับถามคร่าวๆก่อนแล้วกันในหลัก2 ล้านกว่าคนเนี่ยปัญหาที่เขาเจอจากการระบาดระลอกที่3เนี่ยเขาเจออะไรฮะตกงานไม่มีงานทำหรือยังไง
ครับ ใช่ครับคือในส่วนของอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวิกฤตการณ์ของโควิดขณะนี้ครับทำให้เกิด ภาวะเศรษฐกิจในระดับมหภาคทำให้หลายๆคนครับตกงานนะครับไม่สามารถออกไปขายของได้บางคนถูกลดเงินเดือนนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับสิ่งที่ลูกหนี้กยศคือเจอคืออะไรเจอคือกยศครับยังทำการอายัดบัญชีของลูกหนี้ ที่เป็นบัญชีที่เขาเก็บไว้ค้าขายเก็บไว้เป็นทุนในการที่จะเลี้ยงชีพครับบางบัญชีมีเงินแค่3,000
ครับ
บาทกยศก็ยังอายัดเลย อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ มาผมถามตรงนี้นิดเดียวฮะเพราะว่าฟังอย่างนี้เนี่ยก็แหมน่าเห็นใจจริงๆลูกหนี้กลุ่มที่โดนอายัดบัญชีซึ่ง เนี่ยนะครับได้มีการติดต่อหรือว่าโทรศัพท์ไปพูดคุยกับกยศ.ไหมว่าปลดล็อกให้หน่อยเถอะอย่างเงี้ยคุยไหม
ในส่วนของตัวนี้ครับเราไม่สามารถจะคุยกับกยศได้เลยครับเพราะเนื่องจากว่าลูกต้องยอมรับก่อนว่าผมยอมรับว่าลูกหนี้ในกลุ่มนี้ครับเป็นลูกหนี้ที่อาจจะผิดนัดชำระหนี้มานานครับแล้วก็เข้าสู่ในกระบวนการของการบังคับคดีเนาะทีนี้กยศเองซึ่งเป็นเจ้าหนี้ครับเขาก็ต้องใช้สิทธิ์คืออันนี้ในส่วนนี้ทางลูกหนี้เข้าใจดีครับว่ากยศจำเป็นต้องใช้สิทธิ์นะครับแต่เนื่องจากว่าในสภาวะเศรษฐกิจขณะนี้ครับหลายๆคนพอเข้าสู่กระบวนการครับกยศทำการยึดเลย มีท่านหนึ่งครับที่เป็น
ครับ
สมาชิกในกลุ่มครับได้โทรไปคุยกับทนายความครับสอบถามว่าในส่วนนี้สามารถที่จะถอนอายัดการบัญชีก่อนได้ไหมเพราะว่าบัญชีส่วนนี้เป็นบัญชีที่จะส่งให้กับลูกเงินที่จะส่งให้กับลูกให้กับพ่อให้กับแม่กยศบอกทำไม่ได้ครับ
ครับ เขาให้เหตุผลไหมครับ
เขาบอกว่า เนื่องจากว่าบัญชีของคุณอะค้างชำระมานานเงินส่วนนี้จำเป็นที่จะต้องเอาเข้าสู่การบังคับคดี
ครับ ถ้าเราผมเพื่อเป็นข้อมูลนะก็ต้องสอบถามจริงๆก่อนที่ทางกลุ่มจะเดินทางมาที่สภาเนี่ยเราไปดูมาตรการของกยศนะครับก่อนหน้านี้เขาก็มีการลดดอกเบี้ยขยายระยะเวลาลดเบี้ยปรับไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถามกันตรงๆเลย
ครับ ครับ
มันยังไม่พอใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ว่าไม่พอครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับคือในส่วนนี้ครับจริงๆผมได้มีการทำเป็นสไลด์ชาร์ตเทียบมาตรการกยศให้ดูอย่างชัดเจนผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับจะเป็นมาตรการ
ครับ ครับ
ที่เทียบให้ดูอย่างชัดเจนครับว่าส่วนนี้ครับมาตรการของกยศที่ออกมาทั้งหมดนะครับไม่ได้ช่วยลูกหนี้เลยครับ
ครับ
ที่ออกมาช่วยจริงๆกยศช่วยในส่วนไหนช่วยในส่วนของคนที่ยังไม่ถูกบังคับคดีไอ้ยังไม่ถูกดำเนินคดีอันนี้อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองที่กยศทำการช่วยคือช่วยพักครับช่วยพักแล้วก็งดการขายแต
ครับ ครับ
่ ในกรณีที่คดียังไม่ครบ10 ปีเท่านั้นถ้าครบ10 ปีแล้วกยศจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ครับ
ผมขอแยกเป็นสองกลุ่มแล้วกันให้เห็นชัดๆอ่ะกลุ่มที่เขาไม่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเขามีกำลัง
ครับ ใช
เขาพ่อ ผ่อนอะไรได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่กลุ่มที่เขาไม่ไหวเนี่ยอันเนี้ยมีเยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเยอะมากครับในปัจจุบันเยอะมากแล้วก็ลูกหนี้อ่ะยังคงได้รับการทวงถามจากกยศกยศเองไม่มีมาตรการในเรื่องของการพักชำระหนี้อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นฝั่งธนาคารเองที่เป็นธนาคารพาณิชย์ครับเขาได้มีมาตรการในการลดต้นลดดอกพักชำระหนี้พักดอกหลายๆอย่างครับแต่กยศไม่มีมาตรการพวกนี้ไม่มีเลย
ครับผมครับกลุ่มที่เดินทางมาที่สภาที่มาพบคุณสิทธิ์ ต้องการให้ผ่านไปยังไงถึงกยศ
ครับ
ประเด็นหลักๆครับ
ครับในส่วนของประเด็นหลักๆที่กยศที่อยากจะผ่านไปถึงกยศครับคำถามแรกผมขออนุญาตถามตรงๆอย่างนี้ว่า ทำไมทางฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยและสถาบันการเงินซึ่งเป็นฝั่งของธนาคารฝั่งเอกชนที่เขาต้องการกำไรรายได้เขาถึงสามารถที่จะร่วมมือกับทางศาลและผ่อนปรนเงื่อนไขให้กับลูกหนี้ของเขาในการแก้ปัญหาหนี้ต่างๆครับได้แต่ทำไมฝั่งกยศ
ครับ
ที่เป็นฝั่งของภาครัฐนะครับทำไมจึงไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาตัวนี้ได้
ครับผม
ครับ
อันนี้ข้อแรกข้อใหญ่เลยนะ
ใช่ครับเป็นข้อใหญ่เลยและทีนี้ในส่วนของมาตรการที่เราเรียกร้องครับผมสอนเนี่ยสรุปออกมาเป็น3อย่างนะครับ3ประเด็นเลยหลักๆประเด็นแรกเราขออนุญาตขอด่วนเลยด่วนมากอันนี้ในกรณีด่วนมากเราขออนุญาตพักชำระครับพักชำระต้นดอกเบี้ยและเบี้ยปรับ ซึ่งในส่วนนี้ทางกลุ่มขอพักชำระ3ปี
3 ปีนับจากปี64เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อที่จะ
อันนี้ข้อที่2ข้อแรกของข้อใหญ่
ใช่ครับผมในส่วนข้อที่
ครับ
นอกจากนี้ในส่วนของการพักชำระแล้วขอให้พักการบังคับคดีพักการอายัดบัญชีและพักการขายชำระการขายทอดตลาด
ครับผม
ครับในส่วนต่อมา
อันนี้
ครับ
ครับส่วนต่อมา
ครับในส่วนต่อมาครับในจะเป็นในเรื่องของการเรียกข้อเรียกร้องที่เป็นข้อเรียกร้องด่วนคือขอให้ทางกยศเนี่ยพิจารณาในส่วนของการ set zero เอาง่ายๆเลยผมขออนุญาตใช้โมเดลของทางด่วนแก้หนี้คลินิกแก้หนี้ นะครับ
ครับ
ขออนุญาตให้กยศเนี่ยทำการยกเลิกเบี้ยปรับ ปรับรูปแบบในเรื่องของการชำระหนี้เพราะปัจจุบันเนี่ยกยศมีรูปแบบการชำระหนี้เพียงแค่รูปแบบเดียวก็คือชำระรายปีเท่านั้น
ครับ
ครับผมขออนุญาตเสนอการ ให้มีการปรับชำระหนี้แบบรายเดือน
รายเดือนให้ผ่อน
ใช่ครับให้ตัดชำระไปรายเหมือนคล้ายๆกับการผ่อนบ้านผ่อนรถครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอให้มีการเปลี่ยนรูปแบบการตัดชำระหนี้ปัจจุบันทำไมลูกหนี้กยศถึงยังเป็นหนี้อยู่ทราบไหมครับ
ทำไมครับ
เพราะว่า กยศเวลาลูกหนี้กลับไปชำระครับอย่างแรกเลยกยศชำระเป็นเบี้ยปรับถ้ามี เบี้ยปรับสองกลับไปตัดดอกเบี้ย
ครับเงินต้นยังอยู่เลย
เงินต้นยังอยู่ครับปัจจุบันผมมีลูกหนี้ท่านหนึ่งที่คุยกับผมเขาชำระ มาตลอดเนี่ยครับตั้งแต่พฤศจิกายน 2563 เป็นจำนวน33งวด
ครับ
งวดละ 5,000 บาท ทั้งหมดเป็นเงิน 165,000 บาท ซึ่งเขามียอดหนี้
ครับ
เพียงแค่ 200,000 ครับ
อ๋อครับครับครับก็ถือว่าหนักหนักเลยทีเดียวล่ะ
หนักครับเพราะว่าเงิน
นะครับ
200,000 เงิน 160,000ที่เขาชำระไปเมื่อกี้ครับไม่ได้กลับไปตัดต้นเลยนะครับ ตัดแต่ดอกเบี้ยตัดเบี้ยปรับทั้งนั้นเลยครับ
เบี้ยปรับ อ๋อครับครับเท่าที่ข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยได้อันนี้ถามกันตรงๆเลย มันเป็นไหมที่กยศเขาอาจจะบอกว่าแหมมันต้องปรึกษาหลายหน่วยงานผ่านไปยังระดับกระทรวงอะไรอย่างเนี้ย
ครับจริงๆผม
แต่คาดออกมาเขาสามารถทำได้เลยไหมฮะ
จริงๆกยศสามารถทำได้เลยครับผมในข้อนี้ผมมีกฎหมายสนับสนุนคือกยศเนี่ยมีพระราชบัญญัติกยศต่างหากตามมาตรา 33 ประกอบกับข้อ 6 ในเรื่องของกฎระเบียบของคณะกรรมการครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเงื่อนไข ในการผ่อนชำระลดหย่อนหรือระงับให้ชำระหนี้
ครับ
เหมือนอย่างเช่นมาตรการที่กยศออกมาครับทุกๆมาตรการกยศใช้อำนาจนี้ครับในการที่จะออกมาตรการออกมาช่วยเหลือตามที่ทางฝั่งพิธีกรได้แจ้งเลยว่าก่อนหน้านี้กยศได้ช่วยแล้วนะคือได้ใช้มาตรการได้ใช้อำนาจนี้ครับในการออกกฎหมายทั้งหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในส่วนหนึ่งผมอยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบครับ จริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญครับทำการศึกษาในเรื่องของการแก้ไขหนี้ปัญหากยศ เสร็จตั้งแต่กันยายน 2563 เสร็จแล้วนะครับแต่ไม่มีใครครับไม่มีฝ่ายไหนนำขึ้นสภาเพื่อทำการพิจารณาแก้ไข
ครับ ครับผม
ครับ
คือกำลังจะบอกว่าพูดง่ายๆผมจำได้คณะนั้นของท่านประกอบรัตนพันธ์นั่งอยู่ด้วย
ใช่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 
ก็มีการเสนอข้อเรียกร้องกลุ่มนี้เอาไปไว้ในรายงานฉบับนั้นทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือถ้าทำตามรายงานเนี่ยโอเครับได้เลย
จริงๆเนี่ยในส่วนของตามรายงานเนี่ยผมยังขออนุญาตว่าทางฝั่งลูกหนี้ครับขออนุญาตอยากจะเข้าไปชี้แจงแก้ไขบางอย่างครับเนื่องจากว่ามันจะมีข้อเงื่อนไขบางเงื่อนไขครับที่
ครับ
ผม เรียกว่าอาจจะขออีกนิดนึง
ครับ
นะครับอยากจะขออีกนิดนึงได้ไหมประมาณนี้ครับซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งลูกหนี้เองเนี่ยทางฝั่งลูกหนี้กยศทางฝั่งผู้กู้เองเนี่ยไม่เคยได้มีโอกาสนั้นครับ
ครับผมต้องถามคุณศิระจริงๆก่อนที่จะมาพบกับท่านศิระเนี่ย
ครับ
ได้ไปที่สำนักงานใหญ่กยศไหมไปพบท่านเลขากยศไหมถือเป็นการ
ในส่วนนี้เนื่องจากด้วยช่วงของโควิดนะครับการเดินทางค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากผมทำก็คือผมส่งหนังสือครับผมส่งหนังสือไปตั้งแต่วันที่ประมาณช่วงเดือนพฤษภากลางเดือนพฤษภาครับผมส่งไป2ที่ด้วยกันที่แรกที่ผมส่งไปถึงคือท่านประธานสภาก็คือท่านชวนหลีกภัยซึ่งณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทางเลขาท่านประธานสภาเนี่ยแจ้งว่าจะนำหนังสือของผมเนี่ยให้ทางประธานสภาเนี่ยพิจารณา กับ
ครับ
ชุดที่2ที่ผมส่งไปก็คือ สำนักงานใหญ่กยศส่งไปถึง ผู้
ผู้อำนวยการ
ใช่ผู้อำนวยการกองของกยศ แต่ของฝั่งกยศไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ คือยังหายอยู่ยังนั่งรอหนังสือตอบกลับ
หาย ใช่ครับ
มาหาคุณศิระเนี่ยฮะคุณศิระว่ายังไงบ้างจะช่วยยังไงได้บ้าง
ครับที่มาหาคุณศิระครับที่คุณศิระจะช่วยคุณศิระบอกว่าเดี๋ยวทางคุณศิระเนี่ยจะทำการพิจารณาข้อเรียกร้องเงื่อนไขต่างๆที่ผมเรียกร้องทางกลุ่มได้ทำการเรียกร้องได้ทำการตั้งเป็นคณะขึ้นมาหรือได้มีการให้เรียกร้องให้ทางฝั่งเนี่ยทางฝั่งลูกหนี้เนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งณปัจจุบันก็อาจจะด้วยสถานการณ์ครับก็เลยยังไม่ได้มีขั้นตอนนี้ครับ
ครับ ครับจะเป็นไปได้ไหมถ้าโอเคล่ะงดดอกเบี้ยงดเบี้ยปรับแต่ว่าผ่อนส่งเงินต้นแต่ลดให้ผ่อนส่งได้น้อยลงกว่าเดิมอย่างเงี้ยพอไหวไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับจริงๆก็พอไหวนะแต่ที่ผมเสนอผมอยากเสนอว่าณปัจจุบันใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่ามีการชำระเข้าไปเนี่ยลูกค้าพักเงินต้นพักดอกเบี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าลูกหนี้ได้ทำการชำระเข้าไปขอให้ไปตัดเงินต้นได้ไหมครับเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับสมมุติว่าลูกหนี้กยศทั้งหมด
ครับ
2.2 ล้านคนเมื่อสักครู่ชำระคนละ
ครับ
1,000 บาท เดือนละ 1,000 บาทต่อคนนะครับกยศจะมีเงินเข้าระบบทั้งหมด 2,200 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ
อันนี้คำนวณมาแล้ว
คำนวณมาเรียบร้อยครับคือพิธีกรคำนวณก็ได้ครับคนละ 1,000 บาท
ครับ
ลูกหนี้มีทั้งหมด 2.2 ล้านคน ก็เท่ากับ 2.2 ล้านคูณ
พันกว่าล้าน
1,000 ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับเท่ากับ 2,200 ล้านบาทต่อเดือน
ครับ เอาล่ะก็เรียกร้องกันมาสักระยะหนึ่งแล้วถามกันแบบจริงๆ
ใช่ครับเรามีการสู้มา
เลย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆช่วงรอคำตอบเนี่ย จะทนกันได้อีกสักกี่เดือนนะ
ผมอยากจะบอกว่าณปัจจุบันนะครับลูกหนี้เนี่ยมีความลำบากมากครับอย่างที่แจ้งคือกยศเนี่ยอย่างที่เขาทำเลยคือหนึ่งพอไม่พักชำระหนี้ปุ๊บลูกหนี้อ่ะยังคงต้องจ่ายเงินให้กับกยศ
คือ ครับ
เพราะว่าถ้าไม่จ่ายปุ๊บเราผิดนัดชำระหนี้พอผิดนัดชำระหนี้แน่นอนก็ต้องถูกกยศฟ้องถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในระหว่างที่ณขณะนี้จนเกิดระลอก3และลอก4แล้วเนี่ยครับ
ครับ ครับครับ
ลูกหนี้ผมพูดจริงๆว่าหลายๆคนเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
ครับ ครับสุดท้ายจริงๆอ่ะผมให้ฝากไว้หน่อยคุณ seeharach เผื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาฟังอยู่เนี่ย
ครับ ครับผม
อยากให้เขาทำยังไงในช่วงการระบาดซึ่งเข้าใจว่ารายได้มันหายากเหลือเกิน
ครับ
ฝากไว้หน่อยฮะ
ครับอย่างแรกก็อย่างที่บอกครับผมขออนุญาตอย่างแรกเลยขออนุญาตให้พักก่อนพักต้นพักดอกพักเบี้ยปรับ พักการขายพักการบังคับคดีพักการอายัดทรัพย์ไว้ก่อน ช่วงนี้ขอไว้ก่อนให้เขาพักก่อนถ้ามีการชำระขอให้กลับไปตัดเงินต้นครับอย่างที่สองเราทำการ set zero นะครับโดยที่เรียกลูกหนี้เข้ามาครับใช้โมเดลของการทางด่วนแก้หนี้ก็ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาลูกหนี้ นะครับอย่างที่สามก็ค่อยขอฝากผู้ใหญ่ครับว่าช่วยผลักดันเรื่องนี้เข้าไปหน่อยครับช่วยผลักดันตัว ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยได้ศึกษาแล้วเข้าไปก็ยังดีครับ
ครับผมยังไงขอบคุณนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง2 ล้านกว่าคนนะฮะเพราะว่ารู้ว่าลำบากไม่ต่างจากคนอื่นหรอกตอนนี้นะฮะขอบคุณนะครับ
ครับ ลำบากจริงๆครับลำบากจริงๆ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ดีครับ ท่านผู้ชมครับหลายคนนะฮะที่มีลูกหลานก็เป็นหนี้กยศเนี่ยนะครับ แล้วก็จบแล้วแต่ว่าปัจจุบันต้องยอมรับว่าหลายคนตกงานห้างร้านปิดอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนกินไปส่งนะนี่ก็เป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มลูกหนี้กยศนะครับ